การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ความดีนั้นเราต้องทำอยู่เสมอ ให้เป็นที่อยู่ของจิต ให้เป็นอารมณ์ของจิต ให้เป็นมรรคคือทางดำเนินไปของจิต มันจึงจะเห็นผลของความดี โอวาทธรรมของหลวงปู่แหวนสุจินโนครับ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในเดือนเดือนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่ถ้าจะทำงานต่างๆนานาเนี่ยนะ ก็ต้องไปประสานงานนะครับ เป็นเดือนของการประสานงานกับทีมประสานงานกับคนที่ทำงานร่วมกันนะ ก็ถือว่าผลงานที่ไปประสานงานนั้นนะครับ ออกมาได้เป็นอย่างดีนะ พอมันมีคำว่าของผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีเนี่ยมันมีเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือว่าในเนื้องานต่างๆนะครับ ที่เรากระทำนั้นนะนะ ก็ยังเป็นแบบว่าเอางานเก่าที่ยังมันยังดำเนินค้างอยู่อะนะ มาทำต่อเนื่องนะ ตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้เลย แต่ว่าไอ้งานเก่าที่มันค้างอยู่ที่เอามาทำต่อเนื่องนะครับ มันจะมีจุดยุติแล้วนะ ว่ามันจะเสร็จ มันจะสำเร็จ ดั่งใจที่เราตั้งเป้า ดั่งใจที่เราจะวางแผนงานต่างๆนั้นเอาไว้นะ แต่พองานเดิมๆเนี่ยมันเสร็จออกมา มันมีผลดีเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวเราจะได้รับหน้าที่ใหม่ๆนะครับ โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ เข้ามานะ ถึงดวงถึงชะตาของตัวเราด้วยนะครับ พอหน้าที่ใหม่ๆมันมันมีเข้ามาเนี่ย เราก็เริ่มลุยทำสู้ทำนะ อารมณ์แบบนี้นะครับ ผลงานมันก็ดำเนินต่อไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสะดุดของการงานมีปัญหาในการงานไหมเนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่เห็นนะ ว่างานมันจะสะดุดหรือว่างานมันจะมีปัญหา เรียกว่าทำอะไรขอให้ทำเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ อย่าลัดวงจรนะ อย่าลัดขั้นลัดตอนนะครับ แต่ละอย่างมันก็จะเสร็จนะ สมหวังนะ ไม่ไม่ใช่สอนนะอันนี้นะ แต่หมายถึงว่าดาวมันออกมาเป็นแบบนี้ว่าทำอะไรแล้วทำเป็นขั้นเป็นตอน มันมีแบบดาวว่าทำมั่วๆ แล้วมันออกมาได้ มันมีตรงนั้นนะ แต่ในครั้งนี้มันคือว่าทำเป็นขั้นเป็นตอน ทำไปทีละส่วน เป็นละสเต็ปค่อยๆเดินก้าวต่อไปแบบนี้นะครับ มันก็จะสำเร็จสมหวังในทุกๆเรื่องนะครับ ฉะนั้นแสดงว่างานที่เคยคาราคาซังอยู่ มันก็จะเคลียร์ออกได้นะ ออกมาเป็นผลดีแถมก็จะมีงานใหม่เข้ามา พอมีคำว่างานใหม่เข้ามาเนี่ย กลุ่มที่ทำงานอ่าของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรบริษัทนี้นะก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะเพราะงานเก่าก็ยังทำอยู่งานใหม่ก็มีเข้ามาแต่ถ้าเป็นกลุ่มของธุรกิจส่วนตัวนะครับการค้าขายการตลาดอะไรต่างๆนะครับเปิดหน้าร้านเนี่ยพอมันมีงานใหม่เข้ามามีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาก็ถือว่าดีไงนะถูกไหมเพราะงานมันเยอะเนี่ยมันก็ต้องทำให้ว่าเงินมันก็จะเยอะตามนั้นไปด้วยนะครับก็ถือว่าเดือนเดือนนี้นะการเงินอะไรต่างๆมันก็มีความคล่องตัวอยู่นะแต่ถึงแม้ว่ามันจะมีความคล่องตัวที่มันมีเข้ามาอย่างไรเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันจะมีรายจ่ายอยู่แล้วนะเป็นบางส่วน รายจ่ายที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอ่า นอกจากจะเป็นการลงทุนเพิ่มเติมแล้วเนี่ยนะครับยังมีรายจ่ายในลักษณะว่าต้องไปซื้อยานะไปซื้อยาดูแลทั้งตัวเราเองทั้งบริวารเนี่ยนะครับบางทีบริวารภายในบ้านเอาคนเอาลูกหลานก่อนนะบางทีลูกหลานมีเกณฑ์เจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับเราก็ต้องเสียค่ายาไปดูแลนะอันนี้ก็คือเรื่องที่จะต้องระมัดระวังก็คือระมัดระวังลูกหลานนะเจ็บป่วยนะครับหรือว่าลูกๆหลานๆนะครับนำพาโรคภัยบางทีเด็กๆนะไปโรงเรียนเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องรักษาความสะอาดมากนะครับเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะในเดือนกันยายนนี้ถ้าเป็นในส่วนของบริวารเหมือนกันนะครับบางที มีเหตุบางประการที่เราจะต้องเข้าไป ช่วยเหลือนะทั้งแนะนำทั้งอะไรต่างๆนานานะครับในเดือนเดือนนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องรายจ่ายเนี่ยมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้มากมายอะไรนะครับพอมาพูดถึงในเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยเรื่องเคราะห์กันแล้วเนี่ยนะครับเมื่อกี้พูดถึงบริวารถูกไหมมาพูดถึงดวงชะตาของตัวพิจิกเองนะครับบ้างว่า จะมีเคราะห์ไหมในเดือนเดือนนี้นะครับก็ถือว่ามีเกณฑ์นะที่อาจจะมีเคราะห์กันเกิดขึ้นนะครับจากเส้นทางการสัญจรการเดินทางต่างๆนานานะครับอ่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะอ่าเพราะมันจะมีข้อมันจะมีข้อแบบเจ็บป่วยจากร่างกายแล้วหรือว่าจะจะเป็นเคราะห์ในเรื่องของเคราะห์แบบความเจ็บเนื้อเจ็บตัวเข้ามานะในเดือนนี้เนี่ย ถือว่ามันจะเป็นเคราะห์ในลักษณะของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะอ่าเข้ามาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสติอย่างเดียวนะตัวนี้แก้ง่ายแก้ได้ด้วยสตินะครับอ่าเวลาเดินทางไปที่ไหนเคยขับรถเร็วเดือนนี้ก็ต้องไม่ประมาทนะครับเป็นไปแบบนี้ตลอดทั้งเดือนแล้วก็อย่าลืมนะทำบุญเสริมดวงชะตานะทำบุญก็คือตักบาตรธรรมดาเนี่ยนะครับสวดมนต์ภาวนาต่างๆนานาก็จะช่วยให้เคราะห์ภัยต่างๆที่มันจะมีเกิดขึ้นมานั้นนะครับลดน้อยถอยลงไปได้นะเพราะมันยังมีเหตุในเรื่องของว่า การ พักฟื้นนะ ทีนี้ถ้ามันเกิดเหตุอะไรเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ต้องกังวลนิดหนึ่งนะต้องกังวลนิดหนึ่งว่ามันจะต้องถึงขั้นพักฟื้นไหมพักสองวันสามวันอย่างเงี้ยนะครับบางทีเจ็บตัวเจ็บนู่นเจ็บนี่นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวนิดหนึ่งนะเท่านั้นเองนะหลายอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับก็อย่าลืมแค่ทำบุญเองนะครับเรื่องเคราะห์จบไปแล้วนะทีนี้เรื่องเงินจบไปแล้วมาดูในเรื่องของ อ่าบริวารกันต่อนะว่า ในเมื่อว่าถ้าสมมติเรามีเหตุมีเพศมีภัยต่างๆเข้ามาบริวารยังจะสามารถมาดูแลช่วยเหลือ หน้าที่กิจการการงานต่างๆของตัวเราได้หรือไม่นะครับก็มองว่าบริวารนี่แหละนะเป็นตัวช่วยนะครับ เราได้เป็นอย่างดีบางครั้งมาคอยเตือนสติเราได้ด้วยนะมาคอยสนับสนุนผลงานเราอยู่ อยู่เบื้องหลังแบบนี้ครับก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นข้อดี พอข้อดีว่าบริวารมาช่วยแล้วเนี่ยนะบางคนมีอะไรคู่แข่งมีศัตรูเกิดขึ้นนะเนี่ยบางทีทำธุรกิจไม่มีศัตรูเกิดขึ้นแบบนี้ไงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกังวลใจไปนะในเรื่องของว่าคู่แข่งศัตรูเพศภัยต่างๆมันจะมาถึงตัวได้นะหมายถึงเพศภัยจากศัตรูนะเพราะมองว่าเดือนนี้ขอให้เป็นเดือนของการทำดีเข้าไว้นะครับแล้วบุญจะรักษา ใครที่จะมาคิดทำร้ายเราเดี๋ยวมันจะแพ้ภัยตัวเองไปแหละนะครับมันจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวของคนที่คิดไม่ดีกับเรานะเพราะฉะนั้นเราขอให้คิดบวกไว้อย่างเดียวนะครับก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นโคจรกลับเข้ามา นี่พอดาวมาอารมณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้ว่ามีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะอ่ามีเกณฑ์การเดินทางไปทำอะไรไปไหว้พระไปทำบุญนะครับอ่าในเดือนกันยายนนี้ถามว่ามันเป็นสิ่งมงคลไหมก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลที่จะมาหนุนดวงหนุนชะตาของตัวเราได้นะครับ อ่าทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยังคงมาเมตตาเราอยู่ไหมนะครับถือว่ามาช่วยเหลือเราเลยแหละนะครับมาช่วยเหลือทั้งหน้าที่การงานแต่บางครั้งอ่ะเราหงุดหงิดหน่อยนะอาจจะหงุดหงิดได้ในในบางประการนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับแต่ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงมาเมตตามาช่วยเหลือบางทีมาเราทำอะไรไม่ได้นะครับเขาก็เลยมาคุยกับเราเองไงนะมาเจรจากับเรานะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ทีนี้นะครับรอบตัวมีทั้งดีมีทั้งร้ายนะที่ผ่านมาพูดไปหมดแล้ว มาดูในเรื่องของความรักนะครับความรักความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะว่าจะดีร้ายอย่างไรนะครับก็มองมองว่า ในเดือนเดือนนี้นะครับเรื่องของความรักนะความสัมพันธ์ถือว่าเป็นไปในแง่บวกนะบางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าบางคนแอบรักแอบชอบเราอยู่นะครับก็กลับมาเปิดตัวมาเฉลยนะว่ามี ใจผูกพันนะครับมีใจสัมพันธ์ที่ดีนะครับเพราะเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดนะก็ถือว่าจะได้พบคนดีนะครับเข้ามาในดวงชะตานะครับมีเกณฑ์ดีที่จะมีคนมาแอบชอบแอบรักและเปิดเผยตัวออกมาให้เราได้รับรู้นะ แล้วในส่วนของอ่าถ้าใครแบบสายลุยหน่อยนะแอบรักแอบชอบใครนะครับเดือนเดือนนี้นะก็สามารถที่จะเดินเข้าไปคุยเดินเข้าไปเจรจาแล้วอ่าเหมือนเขาเปิดใจให้เราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งคนเข้ามาแล้วก็เราเข้าไปลุยเองนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าเป็นไปในแง่ดีเลยนะ ทีนี้ในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้วล่ะนะครอบครัวแล้วคู่ครองแล้วเนี่ยนะครับก็มองว่าเป็นเดือนของความหวานชื่นนะแต่ในบางครั้งเนี่ย ด้วยภาวะ หน้าที่การงานของแต่ละบุคคลเนี่ยมันมันเหนื่อยไงอาอาจจะมีปัญหา ติดขัดกันนะครับในเรื่องของแง่คิดบางสิ่งบางอย่างได้นะครับรวมถึงว่าเวลาเดินทางไปเที่ยวด้วยกันนะก็ต้องช่วยกันดูเส้นทางหน่อยนะจะได้ปลอดภัยทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรัก ก็ทายไปในทางบวกด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ